เราอยู่ที่เยอรมนีดูกังหันลมกังหันลม ดูผ่านๆแล้วก็จะเหมือนอุบลราชราชธานี แต่บอบอบอเราอยู่เยอรมนี มีกังหันลม มันมีทุ่ง ทุ่งผักสีเหลือง ทุ่งยังเรียกชื่อมันไม่ถูกเลยเนี่ย
Raps.
ครับ
Raps.
ครับ
Not K. R A P S. Raps.
รับ รับ
In zweihundert Metern links abbiegen.
นั่นน่ะทุ่งสีเหลืองๆน่ะรับ เขาเอาไปทำน้ำมัน เหมือนน้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันใส่สลัด
Jetzt links abbiegen.
Just drink a vegan เออ เอามีม้าสีขาวๆเอาที่นี่ก็จะเขียว แต่ว่าต้นไม้ก็จะคนละแบบกับเมืองป่าดำ เมืองป่าดำจะมีต้น ต้นตรงๆ จะไม่ค่อยเป็นพุ่ม จะเป็นตรงๆ แล้วก็สีครึมๆ ที่นี่ก็จะสีตองอ่อน เออ เออ กังหันลมแล้วก็ทุ่งราบครับราบ ว้ายงามงามงามโอเค ขับรถมุ่งหน้าไปดูฟาร์มน้องหมา หมาตำรวจวสันบ้านเราจะเรียก เห็นเด็กๆจะเรียกหมาตำรวจ จริงๆแล้วมันคือหมาเยอรมันเชพเพิร์ด หมาเยอรมันเชพเพิร์ด
Schäferhund.
Schäferhund and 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 another name อะไรเออ German Shepherd
Deutscher Schäferhund.
ไม่ they have another name in Thailand also.
Alsatian.
Alsatian ใช่ โอเค Alsatian หรือว่า German Shepherd คือพันธุ์เดียวกัน เรียกสองแบบเนาะ โอเค เดี๋ยวพอไปถึงฟาร์มน้องหมาแล้ว เราจะถ่ายรูปกันอีกที ตอนนี้แค่นี้ก่อน